5 เหตุผลที่หน้าร้อนเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในการขุดถมพื้นที่ 1. ดินแข็งแรงและมั่นคง ในฤดูร้อนดินจะสูญเสียความชื้นทำให้ดินแข็งตัวและง่ายต่อการขุด ขนย้าย และบดอัด ดินที่แห้งช่วยลดปัญหาดินติดล้อเครื่องจักรและอุปกรณ์การขุดทำให้การทำงานราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การถมดินในฤดูร้อน ดินจะแห้งแน่นทำให้พื้นที่มีความมั่นคงและแข็งแรง เหมาะสำหรับการก่อสร้างในอนาคต 2. ทำงานสะดวก สภาพอากาศที่แห้งและมีแดดจัดช่วยทำให้การทำงานกลางแจ้งสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกหรือดินโคลน มีแสงสว่างมากกว่าในทุกฤดูกาล 3. การควบคุมคุณภาพ ในฤดูร้อนสามารถควบคุมคุณภาพของดินที่ขุดถมได้ง่ายกว่า การขุดถมดินในฤดูร้อนช่วยลดความเสี่ยงต่อการทรุดตัวของดินในภายหลังได้มากกว่าฤดูอื่น 4. การทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่า เนื่องจากสภาพอากาศที่เหมาะสมทำให้การวางแผนทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องการเกิดฝนตกที่จะส่งผลกระทบต่อการทำงาน การทำงานเป็นไปตามแผนที่วางไว้ มีปัญหาตามมาน้อยลง 5. ปัญหาน้อย ค่าใช้จ่ายก็น้อย การทำงานในช่วงฤดูร้อนจะเกิดอุปสรรคติดขัดน้อยกว่าในฤดูกาลอื่น ทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น และเกิดความเสียหายน้อย การทำงานที่มีประสิทธิภาพช่วยลดระยะเวลาในการทำงาน และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานโดยรวม สรุป การขุดดินในฤดูร้อนมีข้อดีหลายประการ ทั้งในด้านความสะดวกในการทำงาน คุณภาพของดิน และประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ซึ่งช่วยลดปัญหาและค่าใช้จ่ายโดยรวม หากท่านใดสนใจขุดถมพัฒนาพื้นที่ สามารถติดต่อ sp พัฒนา เพื่อรับคำปรึกษาและบริการอย่างมืออาชีพได้เลยครับ